มาที่นี่ครับกาญจนบุรีตรงนี้ก็คือตลาดเขตนะครับ ตรงไฟแดงตรงเนี้ยนะครับ ไฟแดง ที่ ตรงไปก็จะเป็นศาลเจ้านะครับโอ้โห ชื่นใจนะครับ ยกมือไหว้คุณภรรยาผมข้ามไป ข้ามฝั่งไปนิดเดียวนะครับเนี่ยที่ภาพที่เห็นนะครับ ไปซื้อกล้วยครับกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าซื้อมะม่วง นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ผักผลไม้ ผลไม้ที่เนี่ย ผลไม้ที่เนี่ยร้านเนี้ยเขาขายถูกมากแล้วก็สดจากสวนสดจากไร่นะครับขาย กันแบบยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขนะครับนั่นแหละแฟนผมก็หิ้วมาสามโลห้าโลกล้วยสามหวีสองหวีซื้อมาแล้วเดี๋ยวก็ข้ามไปซื้ออีกเอาเพิ่มไหมพี่แอด สุกดีทั้งนั้นเลยเนี่ยสดจากสวนเลยราคาไม่แพงด้วยซื้อไปฝาก เพื่อนพี่น้องเราที่นู่นอ่ะ ที่กรุงเทพที่คอนโดนะครับเป็นเรื่องปกติของเรานะครับไปไหนเราก็ไม่ได้ซื้อมากินเองอย่างเดียวนะซื้อฝากด้วยนะครับ ซื้อใส่บาตรซื้อถวายพระด้วยนะครับก็นำภาพมาฝาก <laughs> นะครับเผื่อท่านใดผ่านมาที่ตลาดเขตนะครับจังหวัดกาญจนบุรีก็ลองแวะร้านนี้ นะครับก็มีหลากหลายผลไม้ แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับก็ลองแวะมานะครับผมทำ นำภาพมาฝากคิดว่าอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยช่วยกันช่วยกันช่วยกันรอยยิ้มก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ครับหมุนเวียนไปครับ มากน้อยช่วยกันนะครับวันนี้ก็คือความสุขเล็กๆครับรายการก็นำมาฝากทุกท่านไปครับผลไม้ แหม อร่อยชื่นใจสดจากสวนที่นี่ตลาดเขตกาญจนบุรีครับ